สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรชิตาน้อยตุ่น ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัดครั้งที่ หนึ่ง เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และร่วมขับเคลื่อนการจัดทำรายงานข้อมูลภาครัฐ ในพื้นที่จังหวัดพะเยา ณ ห้องประชุมภูกำยาว โดยมีนายชุติเดช มีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในการเปิดประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดพะเยา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้หัวข้อที่ว่า คนพิการร่วมนำการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้า สู่โลกใหม่หลังโควิด สิบเก้า อย่างยั่งยืน ณ โรงแรมพะเยาเกตเวย์ อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยาสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการแคมป์ก่อสร้าง โดยมีกิจการร่วมค้าถาวรเจริญทรัพย์ เป็นผู้รับเหมา เพื่อให้มีการเฝ้าระวังการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ให้ปฏิบัติตามหลัก ดี เอส เอ็ม ที ที อย่างเคร่งครัด ณ สำนักงานอัยการจังหวัดเชียงคำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดพะเยาครั้งที่ หนึ่ง เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพะเยา ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพะเยา โดยมีนายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานการประชุมวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา เข้าร่วมกิจกรรมตักบาตรข้าวเหนียว สืบทอดพระพุทธศาสนา ณ บริเวณท่าเรือวัดติโลกอาราม ริมกวานพะเยา ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา โดยมีนายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา โดยมีนายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมคณะทำงานกลั่นกรอง และติดตามประเมินผลโครงการกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดพะเยาครั้งที่หนึ่ง ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำทิศทางการปฏิบัติราชการ ทบทวนวิสัยทัศน์ พันธกิจ และแลกเปลี่ยนแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา เข้าร่วมสัมมนาโครงการยกระดับการบังคับใช้กฎหมายแรงงานและกฎหมายอาญา เพื่อแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานเด็กแรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์เพื่อการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน ระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมอโมราท่าแพ จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยพนักงานตรวจแรงงาน ร่วมไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้งระหว่างนายจ้างลูกจ้าง จนได้ข้อยุติโดยเร็ว โดยลูกจ้างได้รับเงินช่วยเหลือจำนวน ห้าหมื่น บาท เป็นการคุ้มครองสิทธิลูกจ้าง และสร้างความเป็นธรรมให้แก่ผู้ขอรับบริการอย่างรวดเร็ว วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ประชุมสำนักงานประจำเดือนมีนาคม ขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามแผน Action Plan การดำเนินการตามตัวชี้วัด และแผนด้านสิทธิมนุษยชน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มอบเมล็ดพันธุ์พืช ให้แก่ห้างหุ้นส่วนจำกัดน้ำแข็งเกรียงไกร ลูกจ้างจำนวน ห้าสิบ คน เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของนายจ้างลูกจ้างอย่างยั่งยืน วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมเพื่อสร้างการรับรู้ด้านการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และรายงานติดตามผลการดำเนินการผ่านระบบ Teleconference
สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Channel พี อาร์ กวนพะเยา News สสคพะเยาด้วยนะคะ คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ สวัสดีค่ะ